คงเสดโดนทีหักผาหูแจักแล้วแห้งสีลงหักเหมือนในชิพ่ามังหูแจักสองสถานที่ท่องเที่ยวเด้อที่ต่างอยู่บานตานเปียวมังคงเสดโดนแข่งสลัมน,นั่นก็คือบึ่งลมโลกแหละแก่งขั้นตายสองจุดไม้ไปลายทางทีเศรามังคงมักเป็นนางลินไปแคมป์ปิ้งและไปอาบน้ำแก่งน้ำกันสำหรับแก่งและตาแทงนี่หนึ่งปีมีเธอหนึ่งเด้อเพราะว่าสะพอและดูแลจึงซีงมีแก่งขึ้นมาให้เอาเห็นแบบนี้ สำหรับผู้ได้ทิโบท่านเดืหุ่จากทางไปตามพมา่าเขาเริ่มจากตลาดเด้อจะขี่ไปทางบ้านนโปงแต่บทันหอดดอกเขาเขี่กายห้องมอมาแล้วเขาก็จะเจอห้องเฮียดมีตภาพสารวันดานังทางห้องเฮียนละ่ะจะมีทางโค้งนอกเบื้องขวามือเขาเขี่ไปตามทางโค้งหันเลืนแหละสองคนทางกับเป็นทางยางเด้อมันจะกลายบานปากเสือนะฮหัง่งจนกลัวจะไปหอดบานตาลเปลียวคือจุดหมายของเขา เาขี่เขามาสุดบานต้านเปียวนอกก็จะเห็นสามแยกทุกคนสามแยกนั่นเบือกสายมือจะเป็นทางดินแดงนั่นคือแยกไปบึงลมโลกจากสามแยกเข้าไป1กิโลเมตรนอกก็จะหอดบึงลมโลกซึ่งบึงลมโกนี่ก็จะเป็นบึงขนาดใหญ่นะกก็มาสามบานหลกไฮไลท์ของเพื่อนก็คือมีขัวนอกะขัวนี่มันสามาาถขี่รถจรขามไปได้เลยเป็นจุดชมวิวนอกู่กลางขัวเห็นแ้วแนมเห็นธรรมศาสตร์แล้วกับบึงขนาดใหญ่สุดมูสุดตาคนละ เลยอาหานก็นมีซี่บะวิทยาต่างๆนอกก็คือเครื่อพันปีแล้วก็นกเป็ดหนามเข้าไปบอกได้เลยว่าฟินแห้งผู้ดได้มาแคมปิ้งนั่งกลางโตเต็นตงังแบบแคมปิ้งนะสุดยอดเลยเรยแหละ หลังจากออกมาจากบึงลมหลงแล้วเขาก็จะออกมาอยู่ซันแยกแล้วก็ขี่ไปตามทางยางเลยแหละแปบ๊บเดียวก็ะหอดแกงขันตายเนาะซึ่งแกงขั่นตายนี่ก็นหนึ่งปีมีเธอหนึ่งอิลิอีรอได้เพราะว่าไม่เป็นปน้ำเสะน้ำเสะที่มีแกงและยาบส่วนละดูแล่งหนามแหง้งมันจึงจะมีแกงให้เข้าลิ้นแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบอนสถานทีที่คนเมืองโคงเซโดนมักมาเที่ยวในส่วนละดูแล่งโดยเฉพาะ r t ในส่วนยามเมล่า แห่งเหีห่ใหวหยมใบหรุนหลากหลายเขามักมาเที่ยวมาหลินอยู่นี่บรรยากาศอยู่เบื้องหน้าก็จะเป็นตูบไม้ไผ่เนาะแล้วก็จะมีเวื้องหน้าไม้เฮาหลินมีรั้วใหม่ขัวไม้ไผ่นะแล้วก็จะมีห่านคล้ายเครืองคล้ายขอ้งต่างๆเด้อดังนั้นผู้ใด,ดอยู่ไกลอยู่ไกลมันคงสะด,ดุกับตามเข้ามาหลินเลยเลยด้อกับแกงขันตายและบึงลมโกล